สามนิสัยนะครับที่คนสำเร็จระดับโลกเนี่ยเขามีเหมือนกันในวันนี้แบ่งปันสามนิสัยก่อนนะจริงๆเยอะมากเลยวันนี้เอาไปสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคนสำเร็จเนี่ยเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองเก่งครับคุณรู้ไหมว่าอย่างเช่นอีลอนมัสก์เนี่ยสตีฟจ็อบส์หรือว่าบิลเกตเวลาที่เขาจะเปลี่ยนโลกเนี่ยจะมีข้อโต้แย้งมากมายเลยจริงไหมครับไม่ว่าจะเป็นไม่เห็นด้วยหรอกเฮ้ยมันไม่ดีหรอกมันจะทำลายโลกหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่คนเหล่านี้นะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมนะครับในเรื่องของการรักษาสมดุลไม่ให้อารมณ์เสียเพราะว่าถ้าอารมณ์เสียเนี่ยทำธุรกิจไม่ได้เลยครับการวางแผนก็จะมั่วไปหมดหรือการตวาดการตะคอกเนี่ยไม่มีอะไรที่จะธุรกิจดีขึ้นครับถ้าเกิดว่าเราอารมณ์เสียเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไปนั่งสมาธินะออกกำลังกายคุณจะเห็นว่าทิมคุกเนี่ยออกกำลังกายนะหรือว่าไบรอันเทซี่อีลอนมัสก์เนี่ยจะชอบอ่านหนังสือก่อนนอนบิลเกตอ่านหนังสือก่อนนอนหรือว่าทำ mindfulness นะครับหรือสมาธิต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้จะควบคุมสติอารมณ์ไว้ครับอันที่สองครับคนที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะมี commitment กับตัวเองและกับคนอื่นย้ำนะครับทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นถ้ากับตัวเองคืออ่ะถ้าพูดอะไรฉันจะทำและทำให้จบด้วยและถ้าเกิดว่าพูดว่าจะเปลี่ยนโลกพวกเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขาเปลี่ยนโลกครับสตีฟจ็อบส์เคยพูดว่าผมเนี่ยไม่ได้อยากได้เงินหรอกนะแต่ผมอยากจะเปลี่ยนโลกนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนก็คือมันต้องทำให้ได้อะคือมุ่งมั่นจนกว่าจะทำได้คนส่วนใหญ่นี่มีพฤติกรรมที่แบบว่ายอมแพ้ก่อนนะครับยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะก็ก็ยอมแพ้แล้วอ่ะเวลามีปัญหานิดๆหน่อยๆคือเอาปัญหาเนี่ยสะกิดไม่ได้เลยครับแต่คนสำเร็จเนี่ยโอ้โหปัญหามาฉันไม่ได้ฉันยอมแพ้ไม่ได้ฉันจะทำทุกอย่างจนกว่าจะได้ฝันของฉันถ้าเขาอยากเปลี่ยนโลกเขาจึงเปลี่ยนโลกได้เหมือนกับ Apple นี่แหละครับและข้อที่สามครับคนสำเร็จเนี่ยมีนิสัยเชื่อมต่อครับถ้าวันนี้คุณจะเติบโตเนี่ยไปคนเดียวก็เจ๋งครับแต่ว่าไปเป็นทีมหรือว่าไปเป็นองค์กรเนี่ยก็จะเติบโตได้เร็วกว่าสังเกตไหมครับว่าแต่ละองค์กรของอีลอนมัสก์สตีฟจ็อบส์ต่างๆเนี่ยจะมีการ connect ผู้คนไม่ว่าจะเป็นผู้คนในองค์กรแล้วก็ผู้คนที่เป็นลูกค้านะครับตอนที่ Apple เปิดตัวนะครับเขาก็เปิดตัวนะครับมันจะมีเป็น MacBook ใช่ไหมแล้วก็มีเป็นไอ้ซองสีน้ำตาลแค่ดึงออกมาจากซองเนี่ยโอ้โห connect คนทั้งโลกเลยครับอะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ connect เนี่ยมันก็จะสามารถเติบโตได้ครับเหมือนตอนที่แจ็คหม่าเนี่ยก็แค่คิดว่าเฮ้ยอยากจะเอาของเนี่ยมาขายในเว็บไซต์แต่คุณเชื่อไหมครับว่าคนมันจะรวยเนี่ยเนาะคนมันจะสำเร็จแต่มันแค่นั้นเองครับเอาของขึ้นมาขายบนเว็บไซต์ซึ่งประเทศจีนเนี่ยมันเฮ้ยทำไม search มาแล้วไม่เจอเนี่ยครับนิดๆหน่อยๆแค่เป็นการ connect โลก connect เนี่ยมันมีหลายแบบนะทั้งออฟไลน์ออนไลน์วันนี้โดยเฉพาะสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นช่องทางที่คนเจอเราได้ทั่วโลกนะครับลองใช้สื่อออนไลน์ดู connect อยู่ตลอดเวลาและคุณสังเกตไหมครับว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่จะเป็นนักพูดด้วยนะจะไปออกรายการ TED Talk จะไปออกรายการหลายรายการเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ connect ผู้คนนอกจากทำธุรกิจแล้วเนี่ยยังเป็น inspiration ให้ผู้คนแบบนี้นะครับองค์กรยิ่งเติบโตก็เหมือนกันครับมันมีหลายบริษัทเนี่ยที่ทำเว็บไซต์เหมือนอาลีบาบาแต่ก็เฮ้ยไม่สู้อาลีบาบาเลยในเรื่องของความโด่งดังเพราะว่าอะไรครับ inspiration ของแจ็คหม่าเนี่ยมันโด่งดังไปทั่วโลกครับคุณน่าจะได้เรียนรู้จากสามข้อนี้แล้วใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณจะทำหรือไม่ทำนั่นคือสิ่งที่คุณเลือกเลยครับโอป้าเชื่อว่าคุณเลือกในการที่ลงมือทำครับโอป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ